สวัสดีครับ ว่าตอนนี้ ผมอยู่ที่ ด่านโกสัมพีนครนะครับ ก็ ยังตั้งด่านกันเหมือนเดิมแต่ไม่รู้ว่าด่านอะไรนะ จะตรวจฉี่เหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบ นะครับ เดี๋ยวจะต้องไปถามความคืบหน้าของ ที่เราแจ้งความมาไว้นะครับ ของโกสัมพีนคร มีข้อสงสัยมากมายนะครับเกี่ยวกับด่านนี้ เอาประชาชนตอนนั้นมาก็เอาประชาชนไปตรวจในบ้าน ของเอกชน นะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง อันนี้ไม่ได้หลบด่านนะครับแต่ผมจะมาดู ว่าเขาตรวจฉี่กันตรงไหนอย่างไร มาให้เห็นนะครับมาให้เห็นว่าเขาตรวจฉี่กันในบ้านของประชาชน แต่ไม่รู้ว่าประชาชนคนนี้นะ ได้ อนุญาตยังไงนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งไม่ได้หลบด่านนะ ถ้าจะตรวจก็ยินดีให้ตรวจ นะครับแต่ต้องแจ้งเหตุ ก่อนนะครับ แต่ต้องแจ้งเหตุก่อน เนี่ยที่ประชาชนเดินออกมานะครับก็คือ ที่เขาตรวจฉี่กัน มีล้อมสแลนสีเขียวเอาไว้ นะ มีล้อมสแลนสีเขียวเอาไว้ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นร้านเสริมสวยนะครับเป็นร้านเสริมสวย เป็นร้านเสริมสวยบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวดู เพราะว่ายังมีการตรวจฉี่อยู่นะครับ เดี๋ยวคอยดูนะว่าจะมีประชาชนเดินออกมานะครับ แต่ไม่รู้ว่าวอลบอกกันหรือยัง อันนี้แหละคือ ที่ประชาชนเดินออกมาเนี่ยก็คือ เจ้าหน้าที่จะมีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ตรวจฉี่อยู่ด้านในนะครับ ก็คือคอยคุมนะครับ คอยคุม นะ แป๊บหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ไม่ได้หลบด่านนะเดี๋ยวจะหาว่าหลบด่าน
มาจากไหนครับเนี่ย อ๋อผมเห็นรถจับกันเลยเข้ามาถามดูเผื่อมีอะไรให้ช่วยเหลือครับ
นี่ ก็ไม่มี
ครับ
ไม่ต้องการอะไรที่จะขอความช่วยเหลือจากตำรวจ นะครับ เป็นด่านตรวจฉี่ นะ ของโกสัมพีนคร ก็เดินทางไม่สะดวกครับ เดินทางไม่สะดวกเพราะว่ารถมันติด เพราะมีด่านนะครับ อันนี้เป็นบ้านของ เป็นร้านเสริมสวย ที่ตำรวจ เช่าเอาไว้ สวัสดีครับ อันนี้เป็นที่ตำรวจเช่าไว้ใช่ไหม
พี่ไปคุยกับหัวหน้าชุดผมก่อนครับที่จะถ่ายนะครับ
อะไรนะ
ไปคุยกับหัวหน้าชุดก่อน
ไม่ใช่ที่ถามก็คือบ้านหลังนี้เราเช่าเอาไว้ใช่ไหม
ไม่ได้เช่าครับให้เขาให้ความอนุเคราะห์กับงานด้านยาเสพติด ครับ
จริงๆนะที่เขาจับได้แต่มันจับได้เพราะสืบมันไม่ใช่เพราะตั้งด่านนะครับ
ด่านที่
เอ๊ะ
จับกุมพี่
ก็ไม่รู้ นะอันนี้ต้องมาดูก่อน เขาบอกว่าชาวบ้านให้ความอนุเคราะห์ ต้องดูนะครับว่าอุปกรณ์การตรวจ หาสารเสพติดเนี่ย ไม่ใช่รูปแบบนี้อย่างแน่นอน ตามกฎหมายเขาให้ใช้ เนี่ยขนาดแมลง แมงมันเนอะ มันเมาฉี่ สกปรกครับ อันนี้เป็นบ้านของชาวบ้านนะที่ตำรวจเช่าเอาไว้ นะเจ้าของบ้านน่าจะ ผมไม่รู้ว่ามี ผมไม่รู้จะพูดยังไง ก็คืออยากให้ตำรวจทำให้ถูกต้องเท่านั้นแหละ นะแต่ที่ทำกันมันไม่ถูก หัวหน้าชุดชื่ออะไรครับ
พี่เชิญด้านนู้นเลยครับเชิญไปคุยกับหัวหน้าชุดได้
ไม่น้องบอกชื่อก่อนก็ได้ถามชื่อก่อนว่า
พี่ไปคุยเลยครับพี่เนาะไปคุยกับหัวหน้าเลยครับ
น่ะเห็นไหมก็อย่างเงี้ยเราก็ทำอะไรมันไม่โปร่งใส
ไม่ใช่ไม่โปร่งใสครับ
เราถามว่าชื่อผู้บังคับบัญชาน่ะ
พี่ไปถามผู้บังคับบัญชาที่โรงพักได้ครับพี่เนาะ
ผู้บังคับบัญชาน่ะจำไม่ได้เหรอ
รีบเชิญด้านนู้นเลยครับเชิญด้านนู้นเลยเชิญไปคุยกับหัวหน้าครับ
เดี๋ยวมือจิ้มตาพี่มือจิ้ม
<laughs> โทษครับโทษครับไม่ถึงครับไม่ถึง
เราจะ ใช้ไม้ใช้มือฟุ่มเฟือย นะครับ <laughs> มีคำถามมากมายนะครับที่เราจะถาม เจ้าหน้าที่ ตรวจได้ครับนะ ตรวจได้แต่ต้องมีเหตุ อันควรเชื่อด้วยนะครับสงสัยอย่างเดียวไม่ได้ นะป้ายคือเท่าที่เราทราบเนี่ยก็คือ ย้ายมาจาก ทรงธรรมแล้วก็มายังมาตั้งที่นี่อยู่ นะครับยังมาตั้งที่นี่อยู่แต่ทีนี้ประเด็นหนึ่งที่เราเคยแจ้งความเอาไว้ก็คือมีตำรวจ นะครับมีตำรวจมา ตรวจฉี่แล้วก็รีดทรัพย์ นะครับมีหลักฐานชัดเจน ก็เปิดกล้องด้วยเปิดกล้องด้วยจะได้เห็นหน้ากันชัดๆนะครับสวัสดีครับใครเป็นหัวหน้าชุดครับ
มีอะไรไหมครับ
ก็อยากจะสอบถามว่า
สอบถามเรื่องอะไร
ที่เอา
สอบถามเรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องตรวจฉี่เนี่ยครับ
เนี่ยเราจะมาทำเรื่องอะไรเราจะมาทำเรื่องอะไร
ไม่ใช่
มันแค่ที่เอา
เดี๋ยวก็
ผมขออนุญาตทำงานเนาะ
ถามว่าผม
ผมขออนุญาตทำงาน
เอาสรุปแล้วน้องเขาบอกว่าให้มาคุยกับหัวหน้า
เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
แล้วจะให้แล้วสรุปแล้วไม่ให้คุยใช่ไหม
ไม่คุยแล้วไม่คุย
อ้าว ตายเลยไอ้ที่ประชาชนสงสัยนี่ถามไม่ได้เลย ไอ้ยกมือไม่คุยอย่างเดียว
เราทำอย่างเงี้ยมาหลายครั้งแล้ว
ก็มันไม่ได้คำตอบไง จะเชิญไปไหนไม่ไปยังไม่ไป
แล้วแต่เรานะ อันนี้มันเป็นพื้นที่ทำงานนะครับเป็นพื้นที่ทำงานของเจ้าหน้าที่เนาะ
ก็ถูก คือพื้นที่ทำงานต้องอยู่โรงพักครับ
ฟังนะครับอันนี้เป็นพื้นที่ทำงานของเจ้าหน้าที่เนาะ
ครับผมครับผมครับ
เนาะ อันนั้นผมขออนุญาตเราแล้วกันเนาะ
แล้วตรง
เชิญครับ
ถ้าพื้นที่ทำงานตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ประชาชนจะใช้สัญจรไหมทุกคนมีสิทธิ์ใช้ไหม
เอามันมีคุณรู้จักคำว่าที่ด่านตรวจไหม
รู้ครับ
เพราะนั้นเราก็ต้องแบ่งแยกให้ออกว่าตรงไหนเป็นพื้นที่ทำงานตรงไหนเป็น
ก็ คือเอาอย่างนี้ผู้กอง
เชิญครับเชิญครับเชิญ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ควายครับผู้กอง จะไม่บอกว่าไม่รู้นู่นนี่ มันรู้เฉพาะพวกคุณคนเดียวมันไม่ใช่ครับ นะ ผมจะถามว่าอุปกรณ์การตรวจเนี่ยนะครับเขาให้ใช้ขวดแก้ว ที่เก็บไว้ในที่มิดชิด
มันเป็นเรื่องเก่าที่เรามาพูด
มันเป็นเรื่องเก่าแต่ตำรวจไม่พัฒนานะตำรวจไม่ปรับปรุงอ่ะ คุณจะไม่บอกว่าเรื่องเก่า แทนที่คุณจะทำให้ถูกตามกฎหมายอยากบังคับใช้กฎหมายกับประชาชน นะครับคุณก็รู้จักผมไม่ใช่ไม่รู้จักบอกมาทำหลายครั้งก็มาทำหลายครั้งก็เพราะตำรวจไม่พัฒนาไง นะครับไม่ใช่ชาวบ้านมาถ่ายปุ๊บแล้วคุณไล่อย่างเดียว คุณจะไปบอกว่าพื้นที่ทำงานแต่ตรงนี้น่ะถนนหลวงเขาสร้างไว้ให้สัญจร ไม่ต้องเชิญ ผมจะไปไม่ไปมันสิทธิ์ของผม
อะไรไม่เป็นไร
เพียงแค่คุณเป็นหัวหน้าผู้ควบคุมคุณยังไม่
ถ้ากีดขวางการทำงาน
มีปัญญาจะตอบผมเลย
ถ้ากีดขวางการทำงานขออนุญาตนะครับ
เอาก็แล้วแต่ไง แล้วคุณมากลวยมาตั้งนี่คุณไม่กีดขวางการเดินสัญจรของพี่น้องประชาชนเหรอ
คุณไปหาข้อมูลมาก่อนนะก่อนที่คุณจะพูดอ่ะ
ผมไม่ใช่โง่นะครับผมอ่านระเบียบของพวกคุณมาอย่างดี
ไปหาข้อมูลมาก่อน ในเมื่อคุณรู้แล้วคุณจะมาถามทำไม
เอาก็รู้ไงก็ผมจะถามว่าอุปกรณ์การตรวจเขาให้ใช้ขวดแก้ว และขวดพลาสติกปากกว้างเก็บไว้ในที่มิดชิด ผมจะถามแค่นี้แหละทำไมมันไม่เป็นไปตามกฎกระทรวง
เชิญครับเชิญ
เนยตอบไม่ได้ก็เชิญอย่างเดียวผู้กอง อันนั้นมันหมดสมัยแล้วตำรวจรุ่นใหม่เขาไม่ทำมีแต่รุ่นเก่าๆเท่านั้นที่ทำ ตำรวจรุ่นใหม่ๆที่เขาจบมาใหม่เขาไม่ตอบเหมือนผู้กองหรอก อย่าตอบแบบว่าง่าย นะครับ เห็นคลิปบ่อยๆว่ามาทุกทีก็ลงถ่ายทุกที ก็เพราะมันเจอตำรวจที่ไม่พัฒนาไง ไม่เป็นไร เอาแล้วไม่เป็นไรก็ไม่ต้องเชิญผมผมจะไปมันก็สิทธิ์ของผมไม่ไปก็สิทธิ์ของผม คุณเป็นหัวหน้าด่านคุณยังไม่ตอบคำถามประชาชนเลย แต่งชุดข้าราชการมาอย่างเท่เลย นะครับ นี่ไงตำรวจโกสัมพีนครน่ะ ตอบคำถามไม่ได้ดิว่าคุณมาตั้งเพื่ออะไร ที่เขาจับยาบ้าได้มันไม่ใช่เพราะตั้งด่าน เขาต้องสืบมาก่อนไปดูในคลิปดูใน YouTube อย่าแสดงความที่ แม่จะบอกว่าไม่ฉลาดก็เดี๋ยวจะหาว่าหมิ่นประมาทเอา นะครับ คุณตั้งด่านนี้จับยาบ้า ได้กี่ล้านเม็ด แค่จะถามว่าไอ้บ้านหลังนี้ที่ตำรวจคนก่อนนี้บอกว่าเช่าเอาไว้นะครับ ที่บอกว่าเช่าเอาไว้เนี่ย เมื่อก่อนนี้เยี่ยวฝั่งนู้นนะครับเยี่ยวฝั่งนู้นตรงป้อม นะครับมันเป็นหน้าวัดเนี่ยน่าจะถูกชาวบ้านตำหนิติติงเอานะครับไปสร้างป้อมตำรวจแล้วตั้งด่านตรวจฉี่ นะครับ ให้ชาวบ้านไปฉี่ สกปรกโสโครก นะครับ ทำงานหรือทำหน้าที่เอาชุดข้าราชการมายืนกีดขวางการจราจร นะ จะอ้างเหตุว่าพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่อยากกั้นตรงไหนกูก็กั้นมัน นะครับกรณีที่เรียกหยุดรถถ้าเป็นตำรวจสายปอ นะครับไม่มีอำนาจหยุดรถ นะครับไม่ใช่เจ้าพนักงานจราจร เขาแบ่งงานมาเรียบร้อยครับ น้องข้างในบอกให้มาถามหัวหน้าชุด ก็มารยาทหัวหน้าชุดจะเป็นอย่างนี้ครับพอถูกถามแล้วก็จะออกอารมณ์หงุดหงิดเชิญให้ประชาชนออกอย่างเดียว ผมเดินทางไม่สะดวกครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญบอก ประชาชนนะครับมีสิทธิ์ที่จะเดินทาง โดยอิสระและเสรีภาพ นะครับ การจำกัดสิทธิพี่น้องประชาชนเนี่ย มันผิดกฎหมายไหม แล้วการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยเฉพาะหัวหน้าชุดเนี่ยร้อยตำรวจเอกคนนี้นะครับ ถ้าตอบคำถามมันต้องตอบอย่างมีมารยาท นะครับต้องสุภาพเรียบร้อย นะครับมาจากไหนไม่รู้ไม่เคยเห็นผู้กองคนนี้ นะครับ เนี่ยเหตุอันควรสงสัยเหตุสงสัยเนี่ยยืนสงสัยชาวบ้าน นะแต่เหตุอันควรเชื่อมีหรือเปล่า นะครับบางทีชาวบ้านเขาไม่ได้เสพมาไอ้ที่เขาเดินเข้าไปตรวจนะแสดงว่าไม่พบสารเสพติด นะครับพอไม่พบสารเสพติดคำขอโทษสักคำมีไหม นะครับก็เท่ากับว่าคุณมายืนกล่าวหาเขาว่าเขาเสพขับจะ หาคนขับที่เสพยาเสพติด นะครับ เพราะกฎหมายถ้าเสพขับนี่ยังผิดกฎหมายอยู่ นะครับ เรียกจะตรวจจะค้น ดูนะครับ เดี๋ยวเข้าไปโรงพักไปถามความคืบหน้าที่ผมแจ้งดำเนินคดีตำรวจเอาไว้นะครับที่ ตรวจฉี่แล้วไม่ผ่านพาเขาไปกดตังตรงนู้นนะครับมันจะมีไอ้นี้เขาเรียกว่า เกาะลักเสียดนะครับแล้วก็พาชาวบ้านไปกดตัง หลักฐานมีชัดเจนครับ นี่เขาเรียกว่า กฎหมายที่บัญญัติโทษเอาไว้สูงๆเนี่ย สุดท้ายแล้วกลายเป็นตำรวจมาทำมาหากิน นะครับผมจะไปดูที่ว่าส่งปปช.ไปเมื่อไหร่ นะครับเดี๋ยวจะตามเรื่องให้ถึงที่สุด นะ คือตอบคำถามไม่ได้ก็เชิญออกอย่างเดียว เนี่ยเอารถหลวงเอารถเช่ามาใช้เนี่ยขออนุญาตผู้กำกับเปล่า นะครับ เอาภาษีนะครับ ภาษี 20 กันยา 2567 นะครับ 20 กันยา 2567 เตรียมประกาศว่าเป็นพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ เตรียมสั่งให้ลูกน้องจับกุมคนที่มาถ่ายด่าน นะ คุณต้องไปดูก่อน ที่มาทุกเที่ยวเพราะคุณไม่พัฒนา มันต้องพัฒนาดิ อันนี้ มาทุกทีก็เหมือนเดิม ทำไมผมจะถามแบบเดิมๆไม่ได้ นะ <laughs> เดี๋ยวไปโรงพักซะหน่อยเดี๋ยวไปถามความคืบหน้า ดูด้วยว่าไอ้ด่านที่มาตั้งกันอย่างนี้นะครับ ที่ จับยาบ้าได้ไม่ใช่เพราะตั้งด่าน นะครับไอ้ที่มาตั้งด่านเนี่ยเพื่ออะไร ใช้กฎหมายยังไงนะครับการบังคับใช้กฎหมาย มันต้องบังคับใช้ว่าอำนาจเขาให้ทำอะไรได้บ้าง นะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งรถก็ค่อนข้างเก่า สตาร์ทก็ติดยาก ผู้กองคนนี้นะ ไม่รู้ว่าชื่อผู้กองอะไรนะครับ ไปดูนะครับว่าที่เขาจับยาบ้าได้เป็นหลายล้านเม็ดเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ตั้งด่านตรวจฉี่แล้วเจอ นะครับถ้าเจอ อันนี้ถ้าเจอนะครับฟุก จับอาวุธปืนได้เอาฟุก นะเรียกตรวจไปตรวจมาแล้วบังเอิญมันเจอ เป้าหมายที่ชัดเจนไม่มีครับ <laughs> ดูนะเดี๋ยวจะออกไปเดี๋ยวเขาจะหาว่าหลบด่านเขานะครับ หาที่จอดเฉยๆนะครับโกสัมพีนคร เดี๋ยวไปถามผู้กำกับหน่อยดิ ของภาค 6ครับ ชาวบ้านเดือดร้อนกันละนาว เพราะเดินทางไม่สะดวก จะสงสัยไหมเนี่ยมาใกล้ๆเนี่ย นะ <laughs> เอาดับเครื่องก่อนเดี๋ยวก็ไปบอกเขาก่อน เดี๋ยวเขาจะหาว่าหลบด่านเขา ไม่ได้หลบด่านนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมหลบด่านเพราะตะกี้นี่คุณยังไม่เลือกวิธีที่จะคุยเลย
ก็พี่ก็รู้พี่มาเรื่องเก่าๆแล้วพี่ก็พูดเรื่องเก่าๆ
ก็เรื่องเก่าๆทำไมคุณไม่คิดจะพัฒนา
เอางี้พี่
ฮะ
ไอ้ที่พี่ว่าส่งโรงพยาบาลน่ะนะมันคือต้องตรวจเจอเบื้องต้นก่อนแล้วเราจะบรรจุขวด ใส่แล้วก็แพ็คแล้วก็ให้เขาเซ็นแพ็ค แล้วก็ทำหนังสือไปส่งโรงพยาบาล
แล้วในตัวกฎหมาย
อันเนี้ย มันยังไม่เจอ
เดี๋ยวคุณจะอธิบายยังไงคุณต้องรอฟังคำถามก่อนว่าเขาได้ถามหรือไม่ถ้าเขาไม่ได้ถามคุณไม่ต้องจำเป็นต้องอธิบาย
ก็เรามาปวดปากกว้างปากแคบมันเหมือนเดิมไง
มันเหมือนเดิมยังไงล่ะทำไมคุณไม่เอามาล่ะ
ก็ฟัง
ในตัวกฎหมายหรือในตัวกฎกระทรวงมันมีไหม
มันมีครับ เดี๋ยวฟังก่อนนะฟังก่อนนะ ไอ้ที่ตรวจเบื้องต้นเนี่ยอันเนี้ยเพราะมันมีทั้งคนเจอคนไม่เจอเราเข้าใจไหมถ้าคนไม่เจอเราไอ้ถ้วยพวกนี้คือมันเป็นของใหม่มันใหม่หมดเลยเราไม่ได้ปลอมปนอะไรมา ที่ตรวจมันก็เป็นที่ตรวจของปปสเขามันก็ใหม่
เอา
ก็ฉี่ต่อหน้าเขาก็ตรวจให้เขาดูแต่ถ้ามันเจอเนี่ยเราก็จะเอาขวดบรรจุที่มันทำถูกต้องอย่างที่เราว่าเมื่อกี้แหละ เป็นปัสสาวะของเขาให้เขาเซ็นแล้วก็แปะ แล้ว
แล้ว
ส่งโรงพยาบาล
เอาแล้วทีนี้การเรียกตรวจเนี่ยเขาต้องให้ทำบันทึกสักคนไหมไหนสมุดที่บันทึก
บันทึกเรื่องอะไร
เอ้ามันต้องจะตรวจใครมันต้องบันทึกสิว่าเขาใช้รถอะไรมาชื่ออะไร
ครับ พี่มาหลายเรื่อง
เอาแล้วมาหลายเรื่องแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะก็ผมจะเดินทางเนี่ยมันไม่สะดวก เพราะผู้กองพาลูกน้องมาทำอะไรที่มันไม่พัฒนาไงผู้กอง
อันนี้
ฮะ
พี่จะบอกว่าผมมากั้นถนนกั้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ไอ้ในนี้นะครับมันเป็นคำสั่งของจังหวัด
ก็นั่นแหละก็เป็นคำสั่งแหละ
ถ้าพี่อยากรู้ข้อมูลของไอ้พวกนี้มันเป็นพรบข้อมูลข่าวสารของทางราชการ
ครับ
เราก็ต้องไปหาผู้บังคับการนู่น
เอ้าเริ่มต้นมันต้องถามผู้ปฏิบัติก่อน ส่วนปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาน่ะถ้าคุณปฏิบัติตามคำสั่งมันไม่มีหรอกตรวจฉี่ไม่เจอแล้วพาเขาไปกดตังค์ที่ตู้ไทยพาณิชย์อ่ะ
ใครพา
นั่นแหละมันมีหลักฐานผมแจ้งความดำเนินคดีไว้แล้วตำรวจที่นี่แหละ ไม่รู้มาจากไหน
แล้วใครอะ
เอาผมไม่ได้บอกว่าคุณอ้าวอันนี้ไปชี้ใส่หน้าตัวเองนะงั้น
แล้วเรามาพูดใส่ผม
เอ้าแล้วผมก็ต้องพูดให้คุณเป็นตำรวจฟังเข้าใจไหม
ไปเชิญครับงั้นอะ อย่างงี้พี่จะว่าผมไม่ได้
เอ้า
มันถ้าใช่ผมเหรอหรือไงหรือไม่ใช่
เนี่ยพยายามจะบอกว่าจะเอาข้อหาหมิ่นประมาทใช่ไหมผมพูดหรือยังว่าเป็นคุณ ผมพูดไหม หรือจะให้ผมพูด
มาพูดใส่หน้าผม
เอ้าแล้วก็คือตำรวจยืนข้างหน้าผมไหม
ถ้าเรามีข้อมูลอะไรของเราเราจะไปทำอะไรเราก็ทำไปไม่ได้ว่าเลย
ก็นี่ไงก็มานี่มันมาเจอด่านของคุณนี่ไง
ด่านของ
ฮะ
ดูที่ด่านไม่ใช่ด่านผม
เอ้าก็นี่ไงแล้วไม่ใช่ด่านผมด่านนะมันไม่ใช่ของคุณหรอกแต่คุณเป็นหัวหน้าชุดควบคุมใช่ป่ะ
แล้วเจออะไรในการทำผิดในชุดผมหรือยัง
ก็นี่ไงก็จะไปเจอที่ไปเจอนะคุณใช้อุปกรณ์ไม่ชอบด้วยกฎกระทรวงไง อ้าวจะมาโห้ยทำไมอ่ะ
อธิบายให้พี่ฟังเมื่อกี้แล้วพี่ได้ฟังไหม
ผมไม่ได้ถามแต่ที่ผมถามคืออุปกรณ์ที่อยู่ในกฎกระทรวงมันไม่มี
ไปแล้ว อธิบายไปแล้วครับอธิบายไปแล้วไม่อธิบายซ้ำ
เอา
มาอธิบายน่าจะมาย้อนถามอีก
มันไม่เกี่ยวครับจะถามเป็นร้อยรอบคุณก็ทำไม่ถูก คุณอธิบายคุณยังไม่ยึดหลักของกฎกระทรวงเลย ผมจะมากี่พันรอบมันก็คือถนนเขาทำไว้ให้ชาวบ้านเดิน ไม่ใช่คุณมายืนจังก้าคอยสงสัยชาวบ้านเขา สงสัยไปทุกคันแต่เหตุอันควรเชื่อไม่มีเลย ฮะ
มันเป็นพื้นที่
ไม่ต้องพื้นที่ก็คือพื้นที่แต่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ผมก็ใช้งานได้เหมือนกัน คุณอย่าบังคับคนอื่นอย่างเดียว กฎหมายเขามีบังคับให้ทุกคนต้องปฏิบัติตาม แค่กฎกระทรวงคุณยังไม่ทำตามเลย กฎกระทรวงเขาเอาไว้ เป็นไอเนี่ย ให้ปฏิบัติตาม นะครับ ไม่ปฏิบัติตาม ไปดูดิว่าผมแจ้งเรื่องอะไรเอาไว้ นะครับ เรื่องตำรวจนะครับตั้งด่านตรวจฉี่พอตรวจไม่ผ่านปุ๊บพาเขาไปกดตังตู้ตรงนั้น นะ มีหลักฐาน นะครับ เดิมๆ ทำทีทำท่าขึงขังขึงขัง นี่ไงตำรวจนะครับสายปอ พอถามว่าได้บันทึกไหมไม่ได้บันทึก นะครับการจะตรวจใครเนี่ยนะครับถ้าสงสัยเขาต้องบันทึกก่อน นะครับ ว่าตรวจใครแล้วตรวจไปกี่รายอันนี้ไม่มีครับ คือ เรื่องของเรื่อง นะเท่าที่เราเห็นเนี่ย แล้วก็ที่ผมไปแจ้งความเอาไว้เนี่ยก็คือ เมื่อตรวจเจอไม่ส่งพนักงานสอบสวนครับ บอกชื่อคนที่ถูกตรวจและถูกตำรวจพาไปกดตังค์ได้ด้วยเพราะมันอยู่ในสำนวน เดี๋ยวไปถามผู้กำกับดิส่งปปช.ยัง นะครับอยากรู้ เนี่ยได้เอาตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยนะ9 โมงเศษๆเนี่ยของวันที่30นะฮะ ก็ตำรวจไม่พัฒนาเนี่ยมันก็จำเป็นต้องถาม นะครับผู้กองมาจากไหนไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าสถานีตำรวจภูธรโกสัมพีนครก่อนนะครับเพราะว่ามาตามเรื่องด้วยแล้วแหละ นะครับรองผู้กำกับและก็ผู้กำกับทราบเรื่องดีนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับถ้ามันเป็นประโยชน์ คือกรณีที่ตำรวจเนี่ยละเมิดประชาชน ทำได้ นะครับไม่สมเหตุสมผล นะคำตอบไม่มี เราแค่ถามว่าไอ้ความถูกต้องในการที่แล้วจะมาอ้างผู้บังคับบัญชาอ้างผู้กงผู้การสั่งนะครับ แล้วเขาสั่งให้เฮ้ยถ้าตรวจทีเจอไปกดตังค์เลยถ้ามันไม่มีตังค์ลากมาส่งพนักงานสอบสวนเขาพูดอย่างนี้หรือเปล่า นะครับ ถ้าเขาไม่ได้พูดอย่างเงี้ยคุณไปอ้างชื่อเขาอะ สุดท้ายแล้วมันไม่มีใครแบกใครอะ เชื่อได้นะครับ เดี๋ยวคอยดู นะ ด่านโกสัมพีช่วยกันแชร์ออกไปพี่น้อง <laughs> เจอ ผู้กองคนนี้น่าจะมาใหม่ย้ายมาจากไหนไม่รู้นะ ก็ถ้าตอบอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวคอยดู นะ เดี๋ยวไป แคปเอาว่าผู้กองคนนี้ชื่ออะไรไม่ได้เดินไปดูป้ายหรอกครับนะพอสอบถามแล้วถ้าออกอารมณ์อย่างนี้ไม่ต้องดู นะครับ นะ คอยดูว่า ผลที่ตามมามันจะเป็นยังไงเลือกที่จะบังคับใช้กฎหมายกับพี่น้องประชาชน นะครับแต่ตัวเองทำผิดมองไม่เห็นนะครับ คือรอไอ้พูด ถ้าตำรวจนายนี้พูดกับผมบอกว่าคำพูดเดิมๆคำถามเดิมๆนะแต่ผมไม่รู้จักคุณน่ะ ถ้าผมพูดบ้างก็คือคุณทำนิสัยก็เดิมๆทำผิดก็เหมือนเดิมไม่ถูกระเบียบก็เหมือนเดิม แทนที่มันจะพัฒนาถ้าดูไลฟ์ของนักรบด่านเถื่อนเขาบ่อยๆอ่ะ นะครับมันต้องแก้ไข แต่ที่มาตั้งนี่อ้างผู้บังคับบัญชาอย่างเดียวถ้าถามชื่อผู้บังคับบัญชาไม่บอก นะครับอยากรู้อะไรทำหนังสือไปสอบถามภูธรจังหวัดนู่นนี่นั่นโอ้หรือไม่งั้นก็ถามภาค 6เนี่ยมันเป็นคำพูดที่ ปัสสาวะให้พ้นตัวนะ <laughs> โอเคนะพี่น้องนะกฎหมายไม่ได้อยู่ในมือตำรวจเพียงฝ่ายเดียวนะครับกฎระเบียบต่างๆของตำรวจอยู่ในมือพวกเราเยอะแยะ นะรักทุกท่านคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมครับขอบคุณและสวัสดีครับอากาศร้อนมาก